อันนี้ก็แหล่ง แหล่งช้อปปิ้งจ้าสวัสดีจ้ายายแต้มกับพามาเลาะนะจ๊ะเนาะมาเบิง อันนี้ ร้านนี่คือลูกชายเคยมาเฮ็ด สมัยก่อนจ้ะร้านอาหารไทยนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ เงียบมิดซิด นะจ๊ะ เงียบดีเทิง
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
เห็นบ่จ้ะเห็นบ่แหล่งท่องเที่ยวเขาได้จ้ะปกติสิวุ่นวายด้วยจ้ะแถวเนี่ย อืม เอาก็มาเบิ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทุระไอ้ทุกอย่างมันปกติแล้วยายแต้มสิพามาเบิ่งอีกเที่ยนึงมาเปรียบเทียบใส่กันนะจ๊ะว่า มันต่างกันตรงใดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยต้นไม้นี่คืองามแท้ เฮ็ดจากแก้วจ้ะ พี่น้องพี่น้องโอ้เฮ็ดจากลวด เบิ่งยายแต้มสิหาลวดมาเฮ็ดเด้อยายแต้มเฮ็ดเป็นเด้อนะ นะ อย่าว่าเด้อ ยายแต้มเฮ็ดเป็นเด้อเอาลวดมาเฮ็ดนะเพราะยายแต้ม เบิ่งใน YouTube ดอกว่า แต่ยายแต้มหาลวดบ่ได้มันแพงหลาย ถ้าเป็นเมืองไทยยายแต้มเฮ็ดแล้ว บ้านเรา บ้านเราหาหยังก็ง่ายจ้ะอยู่นี่มันหาหยังยากนะจ๊ะเนาะ แหล่งท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยว ข้างในนี่ก็บ่อนดีๆนี่เองจ้ะ เงียบดีบ่พี่น้อง ไปเบิ่ง เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง เงียบดีเถิง เงียบแบบบ่มีสิเงียบบ่ฮู้ว่าสิเงียบจั่งใดนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้โหเขาสิเงียบแบบได้เงียบคักเงียบแน่ก็สองสามเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดินออกไปนี่เนาะแล้วก็โค้งไปนู่นน่ะเนาะ
อืมก็ไปดูโบสถ์ไงเนี่ยสวย
ข้างในเหรอ
เดินไปเรื่อยๆแล้วถึงสแควร์แล้ว
อ๋อ อืม จ้ะ เขาก็สิเบิ่งไปเรื่อยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บ่แม่นนอตติงแฮมนะจ๊ะอันนี้ Newark นะจ๊ะเนาะ Newark ออกมาเมืองออกมาอีกเมืองหนึ่งนะจ๊ะ อ๋อที่จริงเขามีตลาดเนี่ยเขาเก็บไปแล้วบ่ เพราะว่าเขามีเต็นท์ แปลว่าเขาเก็บตลาดแล้วเนาะจ๊ะเนาะเขามาบ่ทันตลาดขายผลไม้นะจ๊ะ คิดว่านะบ่ทันบ่มีเต็นท์ค้าไว้แบบนี้แล้วบ่บ่งั้นเขาเก็บแล้วนะจ๊ะเนาะ จ้ะเนาะ สิให้เบิ่ง เงียบมิดซีรีเนาะพี่น้องเนาะ ฮอลแลนด์
เปิดด้วย
เปิดเหรอ เอาอะไรไหมล่ะ
ฮะ
ซื้ออะไร หืม
ไม่มีเงิน
เอาอะไรอยากได้อะไร
อยากได้น้ำมันตับปลา
แม่มี
น้ำมันตับปลาไว้หมด
ดูเอาไหมล่ะ
ฮะ
เอาไหมล่ะแวดเอาไหม
อยากกินไอ้เนี่ยไอ้บาร์อร่อยหรอ มีแต่โปรตีน
คิดว่าคงสิเป็นตลาดนะจ้ะ
อร่อย
แต่เขามาว่าทันเนาะ เขาอาจจะเก็บไปแล้ว บ่งั้นเขาบ่กางเต็นท์ไว้ดอกจ้ะ
โบสถ์สวยนะ
อืม อือหือไม่อร่อยเลย ลมเสีย เขา บอกเขาที่ข้างหลังนู่นนะ
อะไร
เขาเขามาหาบูธไงร้านบูธอะ
เบิร์ดเบิร์ด
เบิร์ด
อืมเบิร์ดเบเกอรี่
อ๋อ ได้ยินว่าบูธ เดินไปนู่นนะ หรือไม่เขาก็ทยอยเก็บไหม
อืม
อืม ตลาด คงคิดว่าอีกนานเขาจะได้มาขายเนี่ยสงสัยเขาเก็บนั่นแหละ โหเอากินไปเจมเอาให้เจมหมดเลย อันนึงก็แทบจะกินไม่หมด
กินไม่เป็นไง
ตึกนี่ ไม่น่าบังเลยเนาะ ถ้าไม่ให้ถ้าไม่ให้สร้างตึกนี้อย่างสวยเลยนะเนี่ย อืม
เขามีมานานแล้วแหละตึกเนี้ย
แต่ที่เนี่ยสร้างที่หลังโบสถ์แน่เลยอ่ะ ทำไมเขาให้สร้างวะ บัง
เป็น square ตรงเนี้ย
อืม บังทิวทัศน์หมดเลย อืมเจมแม่ขอน้ำหน่อย ถ้าเจมจะกินน้ำมาแบ่งจากของแม่เทใส่ขวดเจมก็ได้ปัง อือหือตายแล้วเราจะเอาให้หมดเมื่อหน่อยไม่หมด หืมของคิว เทใส่
เทตาย
อืม เดี๋ยวลมพัดปลิวเดี๋ยวเขาด่าเรา เราแม่ไม่กินหมดขนาดนั้น นะจ๊ะเนาะจะประมาณนี้เนาะจ๊ะโบสถ์ไอ้บ้านเมืองเก่าเขา
อ่ะพอไหม
พอ ไปเราเดินต่อ จะแม่ถืออีกหนึ่งอันได้ เดินย้อนไปไหนไปนี่เลยเนาะออกไปนี่เลยเนาะ
ไปไหนก็ได้
คนหลายเด้อจ้าเด้ออันช่วงไอ้ช่วงปกตินี่คนสิหลายมากเลยเด้อจ้ะ ตรงเนี้ย คนที่มาเที่ยวเพราะมันก็เป็นเมืองที่ว่ามี มีชื่อเสียงอยู่อันเมืองหนึ่งน่ะ นะจ๊ะเนาะมันก็เป็นของคล้ายๆว่าของนอตติงแฮมบ่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็บ่ค่อยแน่ใจนะจ๊ะ ก็ห่างจากกันบ้านเฮามานี่ก็
เคยสมัครงานที่นี่
ไหน
ตอนนี้เองตาย ตัดผมอะ
เหรอ
ไม่เคยได้ ไม่ได้รับจดหมายมาสักที ก็ไปเนี้ยจะมีซอย แบบสวยนะ
เหรอ
แต่จะเป็นแบบผับอย่างเงี้ย
อืม อืม
ดูข้างหน้า โอ้
อืม พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้อง โบสถ์เก่าแก่ เก่าแก่มากจ้ะ เนี่ย สะท้อนแสงย้อนแสงบ่พี่น้องบ่ย้อนดอกเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเนาะ ขึ้นไปก็บ่ได้เนาะพี่น้องย้อนแสง
มีถ่ายข้างหลังไหม
หืม
ไปถ่ายข้างหลังไหม ไม่ย้อนแสง
ถ่ายด้านนู้นเหรอ
ต้องรถไฟผ่าน
โอ้ รถเขาจะผ่าน ป๊าดอันอันนี้บ่แม่นบ่แม่นอิฐเด้อจ้าเด้อ อันที่เขาเห็นเป็นกำแพงนี่บ่แม่นอิฐเด้อจ้ะหินทั้งนั้นเด้อจ้ะเด้อ หินที่เขามาแกะมานั่นเอาเด้อจ้ะเด้อหินทั้งนั้นเด้อจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ ก็สิย้านอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็สิคิดว่ามีผีมีหยังไปนะจ้ะบ้านนี้บ่มีเด้อจ้ะเพราะว่าเขาแม่นเขาบ่เผาศพในนี่เขาก็เอาศพมาตั้งเวลา ทำพิธีอยู่เด้อจ้ะเด้อ นะ อ้าบ่แม่นอันนี้น้อยเด้อจ้ะบ่แม่นโบสถ์น้อยๆแล้วโบสถ์ใหญ่เด้อจ้ะเด้อ ว่าเบิ่งกระจกเบิ่งหยังเขา บรรจุคนคือสิได้หลายคักนี่
โอ้ต้นใยแมงมุม
โอ้ยดูต้น <laughs> ต้นใหญ่ <laughs> แม่กำลังจะพูดอยู่ แมงมุมมาทำใย ตายแล้วยืนต้นตายเลยมั้ง
มันพันอะไรอ่ะ
ยืนต้นต้นตายแล้วมั้ง
เนี่ย
อ้าดใหญ่แท้พี่น้องเอ้ยกว้างพุ่นไปฮอดพุ่น เป็นโบสถ์ที่ใหญ่มากเลยพี่น้อง นี่ขนาดบ่ได้อยู่ใน เมืองหลวงนะจ๊ะเด้อ อยู่นอกๆนะจ๊ะเนาะ เมืองลูกบ้านนี่เด้อพี่น้อง ธรรมชาติถ่ายดอกกุหลาบจ้า คักบ่ <laughs> ไป เดินย้อนออกไปเจม
ฮะ
เดินย้อนไป
เดินวนไหม
วนเหรอ
วนวน
อืม ลูกชายนะจ๊ะบ่แม่นลูกสาว
หล่อขนาดนี้ลูกชายได้ลูกสาวได้ไง
เห็นดอกไม้ไม่ได้นะจ๊ะโอ้ยเบิ่งเบิ่ง ไอ้นั่นสไตล์อีหยังเนี่ย บ้านหลังนั้น
บอก
ประเทศอะไรเจมว่า
ไป
สไตล์ประเทศอะไร
โรมาเนียเหรอไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ นะอาจสิแบบเก่าแก่สุดๆนะจ๊ะเพราะว่าใหม่ๆถ้าสร้างใหม่นี่เขาสิบ่ให้เฮ็ดสไตล์อื่นนะจ๊ะ เขาสิให้เฮ็ดสไตล์เดียวกัน <laughs> ว้ายบางโบสถ์นี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้ยสะอ่อน ใหญ่คักใหญ่แน่ นี่ขนาดโบสถ์อยู่แถวนอก นอกเมืองเด้อจ้ะเด้อ อืม ดอกกุหลาบสวยๆ อืม อันนี้นะจ๊ะเนาะ ว่าความอลังการของโบสถ์นะจ๊ะ มากับที่มีมีซอกมีซอย ยางเลาะยางและนะจ๊ะเนาะ
เข้าใจไหมแต่ว่าทำไมไม่อร่อย
ทำไม
มีผงโปรตีนนี่ไง ผงโปรตีนอะไรเงี้ย ไม่ใช่โปรตีน จากนมนะนี่โปรตีนจากผัก
แก่แล้วกินไปเถอะ อะไรอร่อยก็ยัดเข้าไปอีกหน่อย จะยัดเข้าไม่ได้ โอ้ยคุณเด้อจ้ะยางทะลุมา ยางทะลุมา
พ่อเคยมาเนี่ยมาประจำเลยเนี่ยตึกแดงๆขาวๆอ่ะ เล่นคอนเสิร์ตในนั้นอ่ะ
นี่ก็อยู่อีกฝากหนึ่งนะจ๊ะเนาะ
ตอนนี้ไม่มีละ
อีกฝากหนึ่ง นะจ๊ะ ชมกันไปยาวๆนะจ๊ะเนาะ ชมกันไปยาวๆเงียบมิดซีรีเนาะจ๊ะ เงียบดีถึงลัดไปนี่นะไปนู่นมันจะไกลเกินเนาะ อืม พี่น้องเอ้ยเบิ่งปากเงียบมิดซีรี บ่มีหอดคน พี่น้องเขาก็ยังอยู่อ้อมย่างรอบโบสถ์นะจ๊ะเนาะ เขาก็ยังย่างรอบโบสถ์อยู่จ้ะ อืม โบสถ์นะจ๊ะโบสถ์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  ย่างรอบโบสถ์ นี่จ้ะสิย่างเลาะย่างแหลบไป มีแต่หินทั้งนั้นเลยจ้ะที่สะออนเนี่ยมีแต่หินทั้งนั้น บ่แม่นอิฐเด้อจ้ะหินก้อนหินเฮานี่ล่ะจ้ะ โอ้ย สวยอะ อยากให้มาเบิ่งนำเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย อย่างสวย นะจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิปิดคลิปนี่ กับโบสถ์อันนี้เลยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่าคลิปต่อไปเฮาสิไปถ่ายอะไรอีกนะจ๊ะเนาะขอบคุณนะจ๊ะที่ติดตามนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าจ้าสวัสดีจ้า